หวัดน่านกันบ้างค่ะคุณผู้ชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดน่านได้บูรณาการตรวจเยี่ยมการบริการรถโดยสารสาธารณะค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดน่านนายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยค่ะในการเดินทางกลับช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 พร้อมเยี่ยมการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถโดยสารซึ่งผลการตรวจไม่พบการใช้สารเสพติดและไม่พบผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผู้ขับรถมีใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้องมีความพร้อมด้านร่างกายพักผ่อนเพียงพอเพื่อให้มีความพร้อมในการขับรถโดยสารส่งผู้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยค่ะ
ทั้งนี้ครับยังได้มีการตรวจการตกค้างของผู้โดยสาร ซึ่งให้ผู้บริการรถโดยสารได้จัดรถเสริมพร้อมตรวจความพร้อมของสภาพรถ การติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย เช่นการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่ง และสามารถใช้งานได้ ตำแหน่งการติดตั้งที่นั่งต้องไม่กีดขวางประตูฉุกเฉิน ถังดับเพลิง ค้อนทุบกระจกก็ต้องมีประจำรถครับ
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้กล่าวเน้นย้ำกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะโดยเฉพาะพนักงานขับรถที่ต้องใช้ระยะเวลาเดินทางเป็นเวลานานให้ตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญหากมีอาการง่วงให้จอดพักรถเปลี่ยนคนขับที่มีสำรองหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลสนับสนุนโดยทันทีตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเรื่องของการเดินทางกลับ
ครับ